ความตั้งใจของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ภาคธุรกิจด้านบริการในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวนกว่า สามสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการยื่นขอมาตรฐานอุตสาหกรรม S มอก S เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของผู้ประกอบการที่ต้องการผลักดันธุรกิจโดยได้รับการสนับสนุน Soft loan ช่วยผู้ประกอบการฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
ช่วงที่เกิดโควิดนะครับก็ผลกระทบที่ผู้ประกอบการได้รับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำสั่งซื้อก็จะลดน้อยลงนะครับแล้วก็เรื่องของการหยุดการผลิตในบางส่วนซึ่งตรงนี้คือต้นทุนที่ผู้ประกอบการแบกรับอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ทางกระทรวงทางสำนักงานเองก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ก็เลยทางกระทรวงก็เลยมีมีนโยบายในการที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับ โครงการที่จะส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมทางผู้ประกอบการก็ได้สัมผัสและก็ได้รับ การช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างทั่วถึงนะครับต้องเรียนว่าอย่างทั่วถึงตามหลักเกณฑ์คุณสมบัติที่ที่ที่กำหนดนะครับอันนี้ก็ก็เป็นการช่วยเหลือในในในส่วนที่เป็นเงินของอาจจะเป็นเงินทุนหรือว่าเงินเรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะครับให้กลับมาผลิตได้ตามปกติแล้วก็เรื่องของเงินทุนหมุนเวียนที่ที่สามารถที่จะพยุงธุรกิจให้ดำเนินต่อไปได้
รัฐบาลให้ความสำคัญกับมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft loan เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำได้สอดคล้องกับการปรับตัวของผู้ประกอบธุรกิจ สาม รูปแบบ หนึ่ง กระแสดิจิทัลเทคโนโลยี สอง การดำเนินธุรกิจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาม นวัตกรรมแห่งโลกอนาคตให้เป็นไปตามกระบวนการดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง รวมพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาการค้าสู่สากล
การขับเคลื่อนในการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรมถ้าแยกได้เป็นสองส่วนครับคือส่วนที่เป็นตัวเงินและก็ส่วนที่ไม่ใช่ตัวเงินส่วนที่เป็นตัวเงินอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเรื่องของการ ส่งเสริมในภาคของเงินเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ช่วยเหลือเสริมสภาพคล่องต่างๆภายใต้โครงการพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐนะครับซึ่งตรงนี้ ภาพตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเป็นเป็นตัวเงินเป็นหลักนะครับส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือมาในรูปแบบของเรื่องของการนำเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคการผลิตที่ใหม่ๆแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างความรู้นะครับเป็นเป็นการพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรมวันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่วิสาหกิจ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับภายใต้เครื่องหมาย มาตรฐานผลิตภัณฑ์มผชนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับแล้วก็อันนี้ก็มองทุกมิติที่มันเกี่ยวข้องกับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นด้านบวกและด้านลบกับผู้ประกอบการในจังหวัดครับผม
สำหรับสินเชื่อดังกล่าวจะสามารถสร้างโอกาสเสริมสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี จะสามารถช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดยะลาได้เป็นอย่างดี เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากโควิด สิบเก้า คลี่คลาย เป็นส่วนหนึ่งของการปล่อยสินเชื่อฟื้นฟู เอส เอ็ม อี ที่เป็นลูกหนี้กองทุน เพื่อเป็นการช่วยลูกหนี้ Soft loan ต่อลมหายใจให้ เอส เอ็ม อี ไทย ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา